สวัสดีค่ะนะคะ สำหรับวันนี้การเรียนการสอนนะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนในเรื่องของ คำว่านาฏยศัพท์นะคะ นาฏยศัพท์เนี่ยนะคะมันอาจจะไม่คุ้นหูคุ้นตากับนักเรียนนะคะ แต่คุณครูก็จะบอกว่าคำนี้นะคะมันก็หมายถึงอะไรนะคะมันก็หมายถึงศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับท่ารำนั่นเองนะคะสำหรับผู้ที่เรียนนาฏศิลป์ไทยนะคะ ก็ต้องรู้จักท่านาฏยศัพท์ นะคะเช่นท่าอะไรบ้างมันก็จะมี จีบตั้งวงประเท้า ยกเท้านะคะแล้วก็ฉายมือนะคะ หลายๆท่าด้วยกันนะคะมันจะมีเยอะนะคะ ทีนี้ ท่านาฏยศัพท์เนี่ยนะคะมันก็เป็นพื้นฐานนะคะ สำหรับผู้เรียนนาฏศิลป์ไทยนะคะ ถ้า นักเรียนนะคะ จะรำนะ หรือแสดงหรือนำไปแสดงโขนละครเนี่ย นะ นักเรียนก็ต้องใช้ท่านาฏยศัพท์นะซึ่งมันเป็นท่าพื้นฐาน ในการ รำที่ดีนะคะ อันที่หนึ่งนะคะ ประเท้านะคะเราก็มาดู การปฏิบัติของตัวพระและตัวนางนะคะ นะคะผู้หญิงนะคะ ก็จะยืนตัวตรงย่อเข่ามือเท้าเอวนะคะใช่ไหม แล้วก็ยื่นเท้าขวาไปด้านหน้านะคะ ปลายเท้าแตะพื้นเท้าซ้ายยื่นไปด้านหลังยืนเต็มเท้านะคะส่วนผู้ชายก็จะยืนตัวตรงย่อเข่า มือเท้าเอวเท้าขวาก็เฉียงไปด้าน ขวานะคะให้ปลายนิ้วแตะพื้น กันเข่าออกไปข้างลำตัว เท้าซ้ายก็วางลงบนพื้นนะคะ ยืนเอียงไปด้านซ้ายเล็กน้อยนะคะอันนี้ส่วนของประเท้า นะคะ
ต่อไปนะคะนักเรียนก็มาดูท่ายกเท้านะคะก่อนอื่นที่นักเรียนจะฟังคำของครูอธิบายนะคะก็คือให้นักเรียนดูท่า ของตัวพระและตัวนางก่อนนะคะในรูปภาพนักเรียนดูเลยนะคะ เราก็มาดูส่วนเท้านะคะเห็นไหมว่ามันจะแตกต่างกันนะคะซึ่งจะเห็นได้ว่า ตัวนางอะนะคะตัวนางเนี่ยเห็นไหมคะนักเรียนจะสังเกตเห็น ขาขวานะคะจะยกตั้งขึ้นด้านหน้าเล็กน้อยนะคะส่วนผู้ชายนะคะ ขาขวาเนี่ยจะยกตั้งให้เข่า สูงระดับเอว นะคะกันเข่า ออกไปด้านข้างลำตัว นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนก็มาดูรูปภาพอันที่3นะทั้งตัวพระและตัวนางมันก็คือจีบหลังนะคะทีนี้นะคะผู้หญิงหรือตัวนางนั่นเองนะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่ามือ ทั้งตัวพระและตัวนางก็จะจีบ ส่งไปด้านหลังนะคะจมูกเท้าขวาแตะพื้น เยื้องไปด้านหน้านะคะอันนี้คือของผู้หญิงนะคะหรือตัวนางนั่นเองต่อไปเรามาดู ของตัวพระบ้างนะคะนักเรียนจะเห็นนะคะก็เหมือนกันว่า จีบจะส่งไปทางด้านหลังเหมือนกันนะคะ แล้วก็จมูกเท้าก็แตะพื้นนะคะเยื้องไปด้านข้างเล็กน้อยนะส่วนตัวพระนั้นน่ะมันก็จะต้อง กันเข่าออกไปด้านข้างนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนก็มาดูรูปภาพอันที่4นะคะทั้งตัวพระและตัวนางนะคะคำที่4ก็คืออะไรนะคะก็คือท่าฉายมือนะคะก็คือใช้อวัยวะส่วนต่างๆของมือนั่นเองนะคะ ทีนี้นักเรียนก็มาดูตัว ของผู้หญิงบ้างก็คือตัวนางนะคะ อย่างในรูปภาพเลยนะคะคุณครูก็จะอธิบายแค่คร่าวๆก็พอนะคะ ทีนี้ เราก็มาฟังนะคะ ก็จะใช้มือใช่ไหมคะคือมือซ้ายนะคะตั้งวงบน มือขวา ตั้งวงบนนะคะ ตะแคงมือไปด้าน ข้างนะคะ โดยทั้งสองมือเนี่ยเสมอกันนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวพระนะคะซึ่งนักเรียนจะเห็นได้ว่านะคะก็ใช้ มือเหมือนกันนะคะก็คือมือซ้ายนะคะมือซ้ายตั้งวงบน นะคะ มือขวา ตั้งวงบนตะแคงมือไปด้านข้างนะคะโดยให้มือทั้งสองเนี่ยเสมอกัน นะคะ หลังจากที่นักเรียนได้ ดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำในหนังสือในหน้า112นะคะแล้วก็ให้นักเรียนส่งมาในไลน์ส่วนตัวให้ครูด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ